วิทยาศาสตร์ที่ตั้งห้าตัวที่เราเข้าไปไม่ถึงมันก็มี มันมันก็มี
แต่แต่ลูกเป็นผู้ประสบลูกก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงรู้ว่าเราเป็นแม่เขาเป็นลูกคือทำไมจิตแยกได้มันมีอะไรเป็นตัวตัดสินว่า อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นแม่ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันหรือ เราไม่เคยเจอกันมาก่อน มันก็เป็นที่น่า
มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะสำหรับเราเนี่ยแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันก็น่า มันก็น่าแบบเออน่าศึกษาน่าเรียนรู้เรื่องมันมีอีกโลกโลกหนึ่งปุ๋ยเวลาเจอผมเขาจะคุยเขาเป็น อริยาเขาจะ เขาจะพร่ำเพ้อเกี่ยวกับเรื่องหมื่นกว่าชาติที่แล้วอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ชาติอืม
พูดมาเป็นภาษาบูโบสนะครับไม่ใช่ไม่กินนะแต่มัน
มันอิ่ม
มันเป็น
มันอิ่ม
เขาเรียกเป็นวิหารธรรม
เออมันอิ่ม
มันไปพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังแล้วมัน เกลียดมันเห็นชัดมันได้อุคนิมิตมันเห็นเนื้อหนังมังสาที่ขยายแล้วมันรังเกียจพอรังเกียจแล้วพอไป หาเหตุของมันก็ก็คืออาหาร
อืม
นะครับเอออ่ะไม่รู้ว่าเนี่ยเหตุของรูปที่มันมีก็คืออาหารแล้วอาหารเนี่ยพอมันไปขยายด้วยอุคนิมิต โอ้โหมันมันสกปรกมากกว่ารูปเรามันเลยปฏิเสธด้วยเหตุอย่างนี้นะครับ นะฮะเรื่องที่สองก็มาอ้อ น้ำ
นี่เกิดจากอสุภะตัวนั้นนะอสุภะจิต
ก็เกิดจากอสุภะที่มันปรงนี่แหละครับปรงไอ้ผมขนเล็บเนี่ยแต่ว่าผมมันได้
เออ
อุคนิมิตไงครับก็คือพอระลึกถึง
เออ
มันก่อนบวชแล้วผมนั่งตึ๊บ แล้วนึกถึงไฟอย่างเงี้ยเทียนเทียนก็ลุกขึ้นมาเลย
อืม
ลุกขึ้นมาในมโนจิตเนี่ยทางจักษุวิญญาณเนี่ยครับ
อืม
นะฮะเพราะงั้นมันก็เพ่งไฟ ไอ้อย่างที่เขาเรียนเรียนกันสายวัดประดู่นะทรงธรรมหลวงพ่อสดไปเรียนอย่างเงี้ย
กดให้มันสายก็ดีนะพัดลมเออมันสาย
นะครับ ให้มันสายก็
เออเออ
มันก็จะมองเห็นสิ่งนี้
ลมจะได้เคลื่อนที่
แล้วต้องมาตีความ พอตีความแล้วเกิดความเข้าใจพอเข้าใจแล้วมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยเหตุด้วยผลด้วยเหตุด้วยผล นั่นธรรมะที่ผมพูดเนี่ยมันเลยเหมือนสวนทางกับคนทั้งหลายที่เขา เอามาจากด้านตำรา คนละทางกัน
เออพอของเรานี่มาจากจิตของเรา
มันจากจิตโดยตรงแล้วมันเป็นจิตที่สร้างสมมานานด้วยนะครับมันมองเห็นตัวเองอยู่ในถ้ำเนี่ยสามพันกว่าชาติ เวลาเราเข้าไป ไม่เนี่ยเวลาเขาเฝ้าถ้ำเนี่ยเข้ายุ้ยเนี่ย
อืม
เข้ามานอบน้อมเขาเป็นนาคใหญ่นะครับ เขาบอก แต่ว่าถามว่าอยู่ที่นี่นานหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาอยู่มานานแล้วก็มาดูแลท่านนี่แหละท่านก็ตายที่นี่มาสามพันกว่าครั้งจะไม่ได้โอ้เราจำไม่ได้ครับเราไม่รู้เรื่อง ซี่โครงเราอยู่นั่นสามพันกว่าโครงนั่นก็คือมันเป็นเครื่องชี้ชัดนะครับว่าเราเกิดดับเกิดดับมาเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าก็ท่านนั่นแหละสั่งให้เราดูแล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เลยเกิดความแบบว่ามันเกิดความมั่นใจนั้นภูเขาทางห้วยห้วยแม่ปลาสร้อยเนี่ยเป็นป่าดงดิบใหญ่นะครับ
อืม
ผู้ดูแลที่เราเรียกว่าท่านสังฆราชที่ผมให้ชื่อท่านสังฆราช
เออ
เข้าไปได้เลย เพราะลูกศิษย์ผมเข้าไปเข้าในป่าต้องไปเจอช้างเจอเสือเจอหมีเจออะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ
เออ อืม
ปลอดภัยทุกคน
เออเออ
ปลอดภัยทุกคนเพราะว่ารู้จักกัน
อืม
นะครับมันรู้จักกัน แล้วก็ดูแลกันนะครับการผมเนี่ยมาก่อนเนี่ยก็ไปตายในป่าเนี่ยเป็นพันชาติเหมือนกันเขาบอก ก็พวกนี้เพื่อนกันนี่แหละครับออกมาเรื่องทดสอบแต่ทดสอบเรารูปรับไม่ได้ตายครับ
อืมอืม
ตายเพราะงั้นเวลาผมรู้ตรงนี้เวลาให้พระไปก็ต้อง เจริญศีลก่อน
เออ
ชำระศีลก่อนเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะครับที่มุศีลก็สำลอกออกมาสำลอกแล้วก็ภาวนาแล้วก็แผ่เมตตาไปไปแล้วถึงไปได้งั้นพระของเรานี่เข้าธุดงค์ก็ธุดงค์จริงๆก็ไปกันดีดีมาก นะครับแตกต่างกับพระไปเที่ยวป่านะครับ
อืม
แตกต่างกัน แตกต่าง ฝึกจริงมันก็ได้จริงแต่ว่าต้องอาศัยบารมีด้วยแต่อย่างท่านเกศแก้วเนี่ยผมได้ยินชื่อมานานแล้วมีบารมี
อ๋อ
มันมีพระผมอยู่รูปหนึ่งเนี่ยมาจาก ถ้ำภูตอง วัดถ้ำภูตองนี่ก็เป็นพระสายที่แบบเคร่งครัดมากเลยนะ สายเนี่ยแต่ว่าโง่เข้าใจไหมครับ ฝึกจนโง่ไงฮะไม่จะจมแช่กับสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยจนตายบางคนได้รถชนตายบางคนกระโดดลงมาตายเพราะว่า
อืม
ไปหลงนิมิตของตัวเองนะครับเขาก็มาเขาได้นิมิตว่าเนี่ย มันได้ยินเสียงทางโสตะว่า ชีวิตเขาอะจะ
อ๋อพระอาจารย์
ออกจากนี้ไม่ได้เมื่อกี้ที่ไปรับท่านนะครับ มีสองท่าน เสียงนี้บอกว่าให้ไปหาท่านปู่เกศแก้ว
เออ
ให้แกแก้ตรงนี้กับสองคือไปหาท่านอาจารย์ธรรมกะ
เออ
เขาก็จะไปหาปู่นะ
เออเออ
เพราะเขามาทางนั้นนะครับ
เออเออ
แต่ไม่รู้ได้ยังไงเขาก็เดินมาผ่านหลังเขามาทางนี้เลยครับมาหาผม นะครับ
ไปนู่นก่อนแล้วก็มาต่อยอดที่นี่
อ๋อไปนั่นแล้วเหรอครับ
เออเออไปไปไปนู่นไปนู่นก่อนแล้วก็ต่อ
เหรอ
แต่ก่อนที่มานี่นะ
อ๋อเขาไปมาแล้ว
เออ
เกินเครื่องของเขา แต่อยู่ได้มาที่สองปีแล้วอยู่อย่างเหลือเชื่อแต่ว่าถึงตอนนี้ถ้าเราจากมันมีความสุขใจที่เราได้สร้างให้กับศาสนา
อืม
สร้างให้ศาสนาเกิดมาได้ได้ทำจริง
เออ เอ๊ะ มาลุยนี่กี่ปีแล้ว
อะไรนะ
มาลุยกี่ปีแล้ว ห้าพัน
แต่ว่าทำอย่างนั้นเนี่ย
สี่สี่สิบฟุตเท่า
เพื่อให้แบบ
เออแล้วก็ อันนั้นเพียงแต่นั้นใช้กับนวัตกรรมของซีเมนต์ใยแก้วอันนั้นใช้ ใช้
เป็นยายแก้ว
เออใช้ซีเมนต์ใยแก้ว
ยังไงก็ต้อง ที่ผมเห็นเขาสร้างกันเนี่ยที่เขาจ้างกันเนี่ยมันไม่ถูกแล้วมาตั้ง
อืม ใช้
ก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ใช้ ใช้เทคนิคแบบ เออใช้การหล่อโดยการประกอบบล็อกจากเออโฟมใช้เครื่องกัดโฟมของฟ้าสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็ เออตะข่ายขึงแล้วก็เอาใยแก้วแล้วก็ เอ่อปูนกับใยแก้วผสมแล้วก็อัด อัดใส่บล็อก ได้ความหนาว่าเนี่ย ได้น้ำหนักที่เบาเหนียวแข็ง แล้วแข็ง แต่แต่ผมใช้ที่เป็นใยแก้วสองชั้น เป็นใยแก้วสองชั้นก็เลย
หน้าตักหกสิบเมตรนั่นนะครับ
เออ
ของที่วัดวิจิตรเนี่ยผมเป็นคนบอกเขาเองให้ ให้ ให้ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาไปทำแต่ว่า โครงสร้างทั้งหมดก็ไม่ได้รับน้ำหนักหรอก นะไม่ ทำมาถูกแต่ว่าวิธีการไม่ถูก คือ องค์พระเนี่ยสร้างเนี่ยผมก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี นะ กัดออกมาผมปั้นมาเองนี่คือภาพที่ผมปั้นมาเอง เป็นภาพประธานผมปั้น นะครับ คือจะเป็นอิฐบล็อกแยกก้องแยแก้วแล้วแต่ปู่ก็จะไหมฮะ น้ำหนักทั้งหมดมันก็จะลงไปข้างล่างหมดถ้าไม่ไม่แบ่งเป็นชั้นครับมันจะลงฐานล่างฐานล่างหมดนะถ้าเหมือนโครงสร้างข้างล่างต้องดูให้แน่นนะครับองค์พระเหมือนที่วัดม่วงเนี่ยตอนนี้น้ำหนักทั้งหมดมันก็เยอะบล็อกหน่อยเดียวเนี่ยปู่พอรวมๆกันน้ำหนักหลายสิบตัน ร้อยตันแล้วคราวนี้น้ำหนักมันมาอยู่ข้างล่าง พอร้านดัดไปก็เกิดร้อนเย็นเกิด pressure มันเกิดการบิดการคลายแต่ของผมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็ใช้ใช้โฟมมาเนี่ยครับกัดขึ้นมานะครับกัดใหญ่ทำไปทีละ layer ในแต่ layer มันก็จะมีที่ตั้งเดี๋ยวเราขึ้นไปวันนี้ก็ต้องมีเทเทองแรกแล้วนะครับ
อืม
ใหญ่โตนะครับที่ทีมงาน
เออ
ทุกคนก็ทำนะครับ แต่สิ่งที่แก้ทำไมเราแก้ปัญหาได้มันเกิดจาก มันสามารถเห็นทางมโนได้
อืม
มันก็แก้ไขเมื่อเราคิดนะฮะเขาเรียกว่าได้ทางเขาเรียกว่าอุคนิมิต หรือญาณทัศนะที่มันเกิดทางจักษุวิญญาณเพราะงั้น ปัญหาที่นี่ไม่ค่อยมีเพราะมันได้รับการแก้มาก่อนล่วงหน้า
อืม
นะครับมีการแก้มาก่อนล่วงหน้า แล้วก็เวลาเราเททิ้งใช้ปูนร้อยลูก เหล่าท่านเหล่านี้ท่านก็มาแบบคนละลูกคนละลูกคนละลูก
อืม
ทรายหนึ่งรถอ่าสมมติว่าหนึ่งหมื่นบาทก็คนละห้าร้อยบาทคนละสองร้อยบาทเพราะเราทำ follow อย่างนี้มาใช่ไหมท่านท่านก็อยู่ว่าเป็นสิบปีแล้วท่านใช่ไหมนี่อยู่เยอรมันนะฮะนะครับน้องๆมาจากเยอรมันมามามาทั่วประเทศ หลายหลายคนเดี๋ยวพรุ่งนี้คนจะมาหนาแน่นขึ้นมายากอยู่ยากที่เนี่ย พระไม่มีกุฏิหรอกปู่ แต่อยู่แล้วมันมันเป็นบ้านเนี่ยครับผมอยากให้เป็นบ้านของทุกคน ที่นั่งผมยังแปลกกว่าคนอื่นว่าเรานั่งบนหินเนี่ยให้ความรู้สึกเป็นหิน นี่ใครมาทีหลังไอ้หินข้างหน้าแปลหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยนี่ต้องเอาขึ้น
แต่ละก้อน
ชอบที่สุด
เออ แต่ละก้อนต้องเอา
มันได้เกิดและภูมิใจเนี่ย
นี่
ภูมิใจที่
ในธาตุ
ได้ทำ
หินหาด หินกรวด น้ำสุดินดินสุน้ำแผ่นแปรโดยหินไม่จมลงได้ อย่างที่ท่านนนถามเลย นะ
ท่านนนท์ถามเมื่อกี้ที่มาช้า
อะไรนะ
ถามถามหลักวิชาการเจริญ
เนนนท์ถาม
อ๋อเนี่ย
เมื่อกี้ก็เลย
เจริญอยู่ด้วยอะไร
บอกท่านนนท์เออท่านนนท์ถาม
เลยบอกว่าเจริญธาตุสายใย ธาตุดินสุน้ำสุดินดินสุน้ำผันแปรเป็นหินไม่จมลงได้ ถึงเรื่องมา
ผมเนี่ยผมไปเคยไปอยู่กับหมู่บ้านฤาษีนะอยู่ตั้งห้าหกเดือนนะครับเขา
กาญจนบุรีก็มีเนี่ย
ใช่ครับ
นี่มีเพื่อนอยู่ที่เหมือนกัน
เขาเขาเป็นฤาษีกับผมนี่เขารักมากเลยเดี๋ยวนี้เขาอยู่หมู่บ้านเลยครับ
เออ และศีล แล้วศีล หมู่บ้าน ศีลเคร่งครัด
เป็นหมู่บ้านครับของเขาศีลแปดศูนย์แปดศีลฤาษีที่อยู่ในหมู่บ้านและก่อนนอกที่ไปอยู่ตามต้นไม้ไปอยู่นั้น
และดำรงข้อวัด
เขาไปนั่งรอต้นมะขามป้อมให้มันหล่นนะที่จะกินนะครับ
เราไปเข้าข้อวัด
ผมขึ้นไปเขย่าเนี่ยหล่นแล้ว เขารักมากเดี๋ยวเขาสอนให้ผมกินใบไม้เราอยู่ป่าเนี่ย
อยู่ป่าใช่
กินใบไม้อย่างนี้นะถ้าเกิดพิษแก้อย่างนี้
ไม่เขาดำรงเผ่าพันธุ์มันเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์
ใช่เขาเป็นเหมือนกับพวกกลุ่มมอญชาวมอญชาวกะเหรี่ยงทางนี้นะครับ
เป็นเผ่าพันธุ์
แล้วเขาจะมารวมตัวกันที่ถ้ำองจุ ต่อไปเขาบอกเขาจะมามามาที่นี่กัน นะครับผมมีเพื่อนเป็นอย่างนี้เยอะหลายคนแล้วก็ได้เข้าใจถึงญาณต่างๆที่เขาแต่ละคนได้มาไม่เหมือนกัน ผมก็ได้อธิบายเขาฟังว่าที่ท่านเกิดอย่างนี้เพราะท่านทำกุศลมาอย่างนี้กี่ชาติมาแล้วนี่มาแล้ว คือ ธรรมะไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในชุดอย่างนี้นะครับธรรมะเกิดได้กับทุกคน นะครับที่มันมองเห็น
นี่ไงท่านนนท์วิชา ท่านนนท์ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ
ขึ้นบนแล้วบ่
ทีนี้พระประมาณทั้งสี่สิบรูปได้
อ๋อที่มาอยู่ด้วยกันบ่
เยอะ สามสี่สิบรูป
เดี๋ยวมีท่านนนท์ที่ถามวิธีเจริญเนี่ยเจริญยังไงอยู่ด้วยอะไร อาจารย์นนท์
ต้องเอาอารมณ์ยังให้ได้ไอ้นนท์ไม่ค่อยเอาอารมณ์ยังไม่อยู่เหมือนกันยังเด็ก ก็ค่อยๆว่า ไปเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนกันแล้วเนี่ย ป่วยไหม
อ้าวไป
ไป อ่ะไป
อาเตรียมขึ้นบน มันมีกิจกรรมเทปูนบ่เนาะ
องค์พระเลยครับ วันนี้แบบเป็นครั้งแรกที่เทองพระอุมาพอดีเลย
ถึงถึงไหมวะ
สิบกว่าปีเพิ่งวันนี้คือวันแรกที่จะ เทแล้วหน้าพื้นไป
โอ้
นะครับ
เอาสาธุ
เทพระที่ก่อนหน้ามาทำฐาน
เฮ้ยชา มันปิดยังไงวะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ